สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 18 นะคะเมษายน 2568 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้วันนี้ได้เห็นหน้าเห็นตากันนะคะหลังสงกรานต์นะคะพี่น้องจ๋านะ <laughs> ป้าหมอยุ่งนะทำสวนค่ะพี่น้องคะทำสวนค่ะนะคะก็อาจที่จะไม่เห็นหน้าเนาะไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้แต่งตัวนะคะรีบๆก็เลยทำคลิปให้กับพี่น้องนะคะยังไงแล้วการทำนายดวงก็เป็นแนวทางนะคะให้พี่น้องนำแนวทางดีๆที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องท่านไหนที่ต้องการเช็คดวงนะคะส่วนตัวครบทุกเรื่องเนี่ยนะตอนนี้มีโปรพิเศษอยู่นะคะทัก ID ไลน์ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเข้ามาแล้วคุณป้าหมอขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์นะคะกดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะพี่น้องจ๋าและพยายามชมคลิปให้จบนะคะพี่น้องจ๋านะชมเผื่อพี่น้องท่านอื่นด้วยเผื่อคนในครอบครัวนะคะที่เกิดทั้ง8วันเกิดนะคะพี่น้องจ๋านะเอาเป็นแบบนั้นนะคะเอาละค่ะพี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องก็ต้องดูแลตัวเองนะเริ่มนะคะเดือนใหม่นะคะเร็ววันนี้นะคะก็คือเดือนพฤษภาคมและก็นะณขณะนี้ก็ย่างเข้าสู่ราศีเมษแล้วนะราศีต้นธาตุไฟคิดว่าดวงพี่น้องหลายท่านน่าจะเปลี่ยน ไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะมาดูกันมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเป็นแบบไหนบ้างในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะบอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์ขึ้นไพ่ดีๆนะคะขึ้นไพ่ดีๆนะคะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะเช่นโยกย้ายในเรื่องของที่อยู่อาศัยย้ายตำแหน่งงานว่าอย่างนั้นและเป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับหลายท่านแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีและอาจที่จะต้องเดินทางนะคะติดต่อเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะกิจการก็ได้และจะต้องมีในลักษณะข้อบทกฎหมายหรือพันธสัญญาแต่ได้รับความยุติธรรมเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าดวงเปิดนะคะดวงดีทุกเรื่องด้วยนะคะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข14นะคะและก็14ค่ะพี่น้องคะ14แล้วก็14ย้ำๆค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้อย่างเฮงเลยค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์จ๋าพี่น้องวันจันทร์นั้นหนึ่งเหรียญโตๆนะคะโชคดีมีเงินเข้ามือนะคะโชคดีมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับ1เหรียญนะในวันพรุ่งนี้เยี่ยมมากสำหรับเรื่องของการเงินเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะพี่น้องจ๋าและก็ยังไงก็ยังคงเป็นแม่ทัพอยู่ยังคงเหนื่อยอยู่ยังคงเป็นผู้หญิงแกร่งอยู่และพี่น้องวันจันทร์นะคะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ก็สามารถที่จะจัดการนะคะแก้ไขปัญหาได้แล้วนะคะด้วยดาบสมมงกุฎนั่นเองฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ถือว่าดวงเปิดสุดๆเลยนะคะพี่น้องจ๋านะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข12และก็18ค่ะ12 18ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องคะพี่น้องวันอังคารเล็งเงินอยู่มองวิธีการหาเงินนะคะเขาบอกว่าลงมือหาได้เลยมีเงินกองอยู่จริงๆพี่น้องวันอังคารอาจจะเดินทางนะคะหรืออาจจะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะแต่มีความกลุ้มใจอยู่นี่ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะอย่าคิดเยอะอย่าคิดย้อนหลังอย่าคิดอนาคตทำปัจจุบันให้ดีนะคะเห็นไหมคะเรื่องงานยังคงที่จะโดดเด่นอยู่สำหรับพี่น้องวันอังคารนะให้ระมัดระวังนะคะสุขภาพเกิดจากโรคของความเครียดโดยเฉพาะนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับ9ดาบเนี่ยหรือไม่ก็มีพันธะอะไรอยู่แล้วกังวลคิดไปคิดมานะคะ หมกมุ่นครุ่นคิดจน นะคะขนาดว่านอนไม่หลับประมาณนี้อันนี้ดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าไพ่ออกมาทั้ง3ใบนั้นเนี่ยมันไม่ได้แย่นะคะพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข7นะคะ0 9 4 7 0 9 4ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางวันเจ้าค่ะพุธกลางวันนะคะอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะสายเปย์เงินเยอะแน่ว่าอย่างนั้นนะพี่น้องวันพุธกลางวันนะ การเงินมีเงินเข้าแต่การงานยังหนักอยู่เหมือนเดิมยังลุยอยู่เหมือนเดิมยังจะต้องรับผิดชอบอยู่เหมือนเดิมนะคะเห็นไหมคะหนักๆอยู่เหมือนเดิมแต่ไม่เป็นไรเอาไหวเอาอยู่เอารอดเราคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องขาก็ถือว่าเป็นไพ่ดีนะโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข5379 5379ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นแบบไหนคะพุธกลางคืนนั้นนะคะมีความรู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้เงินนะคะและ มีความรู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้เงินไปกับบริวารคนรักคนในครอบครัวแต่มีเงินเข้าค่ะโชคดีมีไพ่เดอะซันขึ้นพบทางออกทางสว่างโชคลาภมีโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีในเรื่องของการเงินโชคดีในเรื่องของเงินทุนยังคงมีเครดิตอยู่ใครที่ขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสผ่านสูงพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะนะอย่าได้กังวลและอาจที่จะเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆบริวารที่อยู่ไกลๆก็อย่าได้เป็นห่วงนะคะเขาสบายดีว่าอย่างนั้นนะคะเลขนำโชคมาจากไหนก็คือมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักบุตรหลานประมาณนี้ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข6 8แล้วก็19 68 19ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลย มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดี The Lover ขึ้นนะอารมณ์ประมาณมีความรักนะคิดถึงความหลังคิดถึงคนรักเก่านะคะแล้วก็มีการวางแผนว่า นะถ้าเกิดว่าแต่งงานแล้วเนี่ยจะต้องมีบุตรจะต้อง สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวประมาณนี้นะคิดนะคะโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะพี่น้องจ๋าแต่ยังไงแล้วเนี่ยอย่ามัวแต่คิดลงมือทำได้เลยนะคะแล้วก็อย่าคิดอะไรที่มันลบๆนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะเกิดรักหวนก็ได้ในกรณีที่อาจจะ พลังให้กับคนรักก่อนหน้านี้นะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีคำตอบว่ากลับมาคบกันใหม่ประมาณนั้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินโอเค ความลงตัวความสมบูรณ์เนี่ยเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ แน่นอนเนาะเอาอย่างนี้กัน เลขนำโชคมาจากไหน เป็นตัวเลขเก่าก็ได้ หรือเป็นตัวเลขที่เรานะคะคำนวณของเราก็ได้ค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข6 7 5 3 6 7 5 3ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์การเงินดีนะคะการเงินดีนะถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายก็ตามนะคะได้เงินเข้ามาก็จ่ายเป็นพลุก็พยายามบริหารจัดการการเงินเข้าค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะคะระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะมีความรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียแต่เรื่องเงินน่ะสามารถควบคุมเงินได้แล้วในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องจ๋าเห็นไหมเรื่องของการงานก็อาจที่จะต้องเคลียร์งานหนักๆนะคะและก็เคลียร์งานเยอะงานยุ่งงานไม่เป็นระบบและก็อาจที่จะขัดแย้งกับบริวารในที่ทำงานหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะนะพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะคะยังไงแล้วเราก็จะต้อง ใช้ความรักความเมตตานะปราณีประนอมนะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนคือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข44แล้วก็45 44 45ค่ะขอให้เฮงๆนะคะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะคะเสียงดังนะพี่น้องวันเสาร์ค่ะฝนตกบ้านป้าหมอเนาะ นะ ตั้งใจฟังนิดนึงค่ะ พี่น้องวันเสาร์นะคะอาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนอย่างเร่งด่วนอาจจะไปทำบุญก็ได้ในวันพรุ่งนี้ให้เตือนเรื่องของอารมณ์ อารมณ์อย่าร้อนอย่าอารมณ์เป็นลมเป็นไฟเหมือนกับเด็กๆนี่เห็นไหมคะในเวียงเวียงตัดสินใจอะไรต้องมีข้อมูลและเหตุผลนะในวันพรุ่งนี้ไม่งั้นและจะทำให้เราเสียหายเสียการได้นะคะพี่น้องวันเสาร์จ๋าส่วนเรื่องของการเงินนะคะสามารถควบคุมเงินได้แล้วดูว่าจะขี้เหนียวแต่ดูเหมือนว่าเราสามารถจัดการการเงินได้อย่างเป็นระบบและนี่เห็นไหมคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนคือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข4 9 1 4 4 9 1 4ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะและก็ในวันพรุ่งนี้ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อสวัสดีค่ะ